เดี๋ยวพามาเที่ยวเอบักก่อน นะครับมหาวิทยาลัย อัสสัมชัญหรือว่า เอแบค นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวนะครับวันนอกจะลุย เอแบค นะครับวันนี้ เอแบค สมุทรปราการนะครับนี่ก็คือ ความสวยงามของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือว่า เอแบค นะครับเดี๋ยวมันถ่ายในรถมันไม่สวยนะครับคือมันอยู่ในรถมันก็ต้องดูที่ตามสภาพนะเดี๋ยวก็จกเดี๋ยวไอ้นู่นนี่เดี๋ยวจอดให้ก่อนมันไม่สวย ที่เรา แวะชมบรรยากาศภาพของ เอแบค รอบๆแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปตัวอาคารนะครับที่ ด้านในกันบ้างนะครับที่นี่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการหรือว่า เอแบค สมุทรปราการนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับวันนอกก็จะพามาชมความสวยงามนะครับ เห็นไหมครับนี่ก็คือ ความสวยงามของ เอแบค นะครับ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ ค่าเทอมแพงที่สุดในประเทศไทยเลย นะครับที่เขาว่ากันนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ประมาณไหนนะครับอาจจะเราไปวนดู นะครับ ตรงนี้ก็นะครับนี่ก็ตัวอาคารด้านในนะครับที่ นะครับนี่ก็ด้านหน้าของนะครับ จึงเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังจากอังกฤษนะครับมาเปิดที่นี่นะครับก็ นี่คือ นะครับถนนรอบๆนะครับสะอาดมากเลย นะครับภายในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เอแบค หรือว่า เอแบค นะครับคือชื่อย่อ เอแบค นะครับแต่ชื่อเต็มๆก็คือมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับนี่ก็ ด้านในรอบๆภายในอาคารเรียนอนุตันไว้นะไม่ตันนะเมื่อกี้รถมาได้ นะครับ อันนี้เป็นนักกีฬาแล้วก็ นะครับด้านในนี่ นะครับนี่คือก็นะครับบ้านนอกพาตะลุยเมืองนะครับวันนี้เดี๋ยวเราพามาดูด้านในชมเดี๋ยวเราจะไปด้านหลังนะครับแล้วก็ทีนี้ก็ โอ้ยสงกรานต์เป็นจังไดเนาะ เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ได้ เนี่ย แล้วก็ไปเนี่ย นะครับ นี่คือตัวนะครับรอบๆภายในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เอแบค เดี๋ยวแล้วเราก็จะไปด้านนู้นนะครับพื้นเนื่องจากว่านะครับบ้านนอกนี่เป็นศิษย์เก่านะครับศิษย์เก่าของ เอแบค นะครับคือมาสมัครภารโรงไว้ช่วงนั้นก็เลย จะดูเส้นทางหน่อยหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่ามีค่าเทอมมีไอ มาเรียนนะครับคือจะขนาดเรียนกศนยังไม่มี เงินจ่ายค่าเทอมเลยนะครับว่าอันนี้เป็นประตู4ไปที่นี่ได้
ห้องน้ำ
ฮะ
ห้องน้ำ
นู่นน่ะห้องน้ำ
ใช่
เขาต้องไปทะลุถึงกันก็ไปนี้ นะครับนี่ก็คือเดี๋ยวพามาดูนะครับนี่ก็คือ รอบๆนะครับเดี๋ยวจอดแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บบรรยากาศตรงนี้ นะครับนี่ก็คือด้านในนะครับมหาวิทยาลัยเอแบค นะครับสมุทรปราการหรือว่า นะครับ ก็จะมีเจ้าที่อยู่ ประจำแล้วก็ด้านนู้นนะครับ ก็อาคารนู้นนะครับ วันนี้ก็นักข่าวบ้านนอกพามาตะลุย พามาชมนะครับมหาวิทยาลัยที่มีค่าเทอมแพงที่สุดในประเทศไทยนะครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามกับนักข่าวบ้านนอกนะครับ มหาวิทยาลัยเอแบค
มองไม่เห็นช่องละ
หลังจากที่เรา เข้าไปด้านในแล้วนี่เราก็จะเดินทาง มารอบนอกนะครับ ครับ
คือแสงได้ไง
ไป